ธุรกิจด้านโลจิสติกส์หนึ่งในฟันเฟืองขับเคลื่อนอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญและมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันไปจนถึงอนาคต รู้หรือไม่ว่าเมกะเทรนด์สำคัญสำหรับโลจิสติกส์ยุคปัจจุบันนั้นมีอะไรเป็นแกนกลางสำคัญ การใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อนยานยนต์ตั้งแต่รถขนส่งบนท้องถนนไปจนถึงฟอล์คลิฟท์ในโรงงาน โดยจุดเด่นทั้งต้นทุนค่าใช้จ่าย ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโลก ซึ่งกำลังอยู่ในสภาพวิกฤต สอดคล้องกับความตกลงปารีสและ ยู เอ็น เอส ดี จี ที่ประเทศไทยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาคี ซึ่งหากมองให้ลึกลงไปแล้ว มันไม่ใช่แค่ธุรกิจ Transportation แต่ย้อนขึ้นไปถึงงาน Packaging Fulfillment และ Warehousing Logistics สามารถสร้างความแตกต่างและข้อได้เปรียบในการแข่งขันธุรกิจ โดยการลดต้นทุน โดยเริ่มตั้งแต่การขนย้ายภายใน Warehouse ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำสินค้าอุตสาหกรรม by SuperSource และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรถฟอล์คลิฟท์พลังงานไฟฟ้า รถฟอล์คลิฟท์จากค่าย BYD ผู้พัฒนาและคิดค้นนวัตกรรมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบ Plug-in หรือ อี วี รวมถึงฟอล์คลิฟท์พลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ ทั้งหมดนี้เป็นนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ และต้องเป็น lithium iron-phosphate ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนรถฟอล์คลิฟท์ไฟฟ้า และมีจุดเด่นต่างๆ อาทิเช่น หนึ่ง Zero Emission ไร้มลภาวะขณะชาร์จประจุไฟฟ้า ไม่มีมลพิษจากโลหะหนักในระหว่างกระบวนการผลิต และไม่ปล่อยมลพิษในระหว่างการใช้งาน สอง Maintenance Free ไม่จำเป็นต้องบำรุงรักษา ไม่ต้องเติมน้ำกลั่น ปิดซีลแบตเตอรี่เป็นอย่างดี สาม มีประสิทธิภาพการชาร์จสูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ชาร์จได้กว่า สี่พัน รอบ สี่ ชาร์จประจุไฟฟ้าได้รวดเร็วเพียง หนึ่ง ชั่วโมง แบตเตอรี่ lithium ลูกเดียวสามารถชาร์จได้ตลอดเวลาและใช้งานหนักได้ตลอดทั้งวัน ถ้าต้องเทียบกับแบตเตอรี่ชนิดตะกั่วกรดที่ต้องมีสำรองไว้ สองถึงสาม ลูก ห้า แบตเตอรี่ได้ผ่านการทดสอบมาตรฐานสากลต่างๆ มากมาย เพื่อให้มั่นใจถึงความปลอดภัยของรถฟอล์คลิฟท์ระดับสูง หก แบตเตอรี่ลิเธียม iron-phosphate รับประกัน ห้า ปี และรับประกัน หนึ่ง ปีสำหรับรถฟอล์คลิฟท์ตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที และไฟส่องสว่าง แอล อี ดี เสริมฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆ ด้วย หนึ่ง ระบบลดความเร็วอัตโนมัติขณะเลี้ยว สอง ระบบหยุดอัตโนมัติบนทางชัน สาม ระบบควบคุมการเอนเสา สี่ ระบบตัดการทำงานเมื่อยกเกินพิกัด ห้า ระบบช่วยเบรกและออกตัวบนทางชัน หากเปรียบเทียบการประหยัดพลังงาน รถฟอล์คลิฟท์ BYD สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่ารถฟอล์คลิฟท์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดกว่ารถฟอล์คลิฟท์ที่ใช้แก๊ส หกสิบเปอร์เซ็นต์ และประหยัดกว่ารถฟอล์คลิฟท์ไฟฟ้าแบตตะกั่วกรดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถ Forklift BYD เหมาะสำหรับทุกอุตสาหกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อุตสาหกรรม Food and Beverage มีมาตรฐาน Food Safety ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อม ไอเสีย มลภาวะ ตอบโจทย์การเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับมาตรฐานระดับโลก European Safety Standards และยังได้รับรางวัล ไอ เอฟ โอ ไอ Award ในปี สองพันสิบหก โดยพลังงานที่สะอาด ชาร์จเร็ว ประหยัด และคุ้มค่าในด้านการลงทุน ในวันนี้ รถฟอล์คลิฟท์พลังงานไฟฟ้าจาก BYD เคลื่อนย้ายความคุ้มค่าสู่เส้นทางอุตสาหกรรมไทยผ่านบริษัทสยาม Advanced Technology Relationship จำกัด ในกลุ่มบริษัทสยามกลการ ผู้แทนจำหน่ายสินค้าและโซลูชันด้านพลังงานสะอาดจาก BYD อย่างเป็นทางการ ที่จะส่งมอบความคุ้มค่าสูงสุดในเชิงธุรกิจให้กับคุณ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม Channel Factory Choice เพื่อติดตามสินค้าอุตสาหกรรมที่น่าสนใจครั้งต่อไป และเรายังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factory easy dot com และพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ